ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายนะครับเนาะมื้อนี้กับเพิ่นว่า คุณครูบ่เคยเฮ็ดนาว่าซั่นเบิ่งครับในการตีข้าวครับ สาธิตในการตีข้าวของคุณครูนะครับเนาะ ครับพี่น้องครับล็อกคอไว้ว่าซั่น ล็อกคอขึ้นเอาฟาดลง ฟาดลงครับ ครู
โอ้เดียว ซัดซัดเดียวโอ้ได้เลยได้เลย
นะครับ เสร็จแล้วก็ต้อง โยนแบบบ่ต้องปลดออกธรรมดาครับ ให้ฟาดไปฮอดต้นอ้อยว่าซั่นว่า
ถ้าได้ซัดฮอดต้นอ้อย
เบิ่งครับ3 4ไป ไปแล้วเกือบฮอดครับบ่เป็นหยังครับเอาอันใหม่ก็มีอันใหม่ก็มีครับ
ไม่
นี่แหละครับเพิ่นว่า อัศจรรย์ใจกุ้งสิกุ้มกินปลาหมึกใหญ่ปลาซิ่วไรสวบแก่แก่ไปลี่อยู่ในหินครับนี่นะครับ ผู้น้อยๆเนี่ยนะครับ ตีเขาฟาดเขาบวงบัวบัวบัว คันตีแนวอื่นเป็นยังไงครับ ล่มปางงางมาสั่นว่า
เอาไหมโอ้
ดูนะครับไปฮึบ ฟอนเขามันเบา
มา
เบิดแห้งเด้
ไอ้บ้าโอ้ยเอาอีกเถอะ